ดิฉันเทียบจุฑาขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยเขตอำเภอบ้านผือน้ำโสมและก็นายูงนะคะท่านประธานคะดิฉันขอนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนใน พื้นที่นะคะมาหารือกับท่านประธานเพื่อ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาแก้ปัญหาดังต่อไปนี้นะคะ เรื่องที่หนึ่งดิฉันได้รับการร้องเรียนจากนายเอกพลศรีทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพานกำนัน จำรัดนะคะกำนันจำรัดตำบลกำนันตำบล เมืองพานอำเภอบ้านผือ และท่านทั้งสองท่านก็พาดิฉันได้เดิน ขอสไลด์ด้วยค่ะออกสำรวจพื้นที่อยู่อาศัยนะคะของพี่น้อง ตำบลเมืองพานโดยเฉพาะบ้านติ้ว ตำบลบ้านติ้วนี่นะคะเดี๋ยวนี้ เป็นที่เจริญที่อยู่อาศัยที่เจริญ และปัจจุบันนี้ไม่มีเอกสารสิทธิ์ดิฉันได้ไปคุยกับคุณยาย ระมุนวังชูพลิง ได้สอบถามกับคุณยายว่าที่ดินผืนนี้คุณยายได้อยู่อาศัยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณยายตอบว่าอยู่ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันอายุแปดสิบสามปี จะเห็นว่าในพื้นที่ตรงนี้ บ้านฝั่งซ้ายได้เอกสารสิทธิ์บ้านฝั่งขวาไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ดังนั้นเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่เฉพาะตำบลตำบลเมืองพานนะคะดิฉันก็ได้รับการร้องเรียนจากกำนันปัญญาตำบลคำด้วงด้วยว่ามีลักษณะแบบนี้จำนวนมากจึงขอฝากไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เข้ามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รับเอกสารสิทธิ์อย่างเร็ววันค่ะ เรื่องที่สองนะคะท่านประธานก็ คงจะขอให้กรมทางหลวงชนบทได้เข้า ได้ขยายถนนหรือซ่อมแซมถนนนะคะเส้นทางหลวงชนบทนบห้าศูนย์สี่หนึ่งซึ่งเป็นเขตของอำเภอ สุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูมายังอดสี่ศูนย์สองสามมาถึงตำบลน้ำปู บ้านน้ำปูตำบลบ้านหยวกมีระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบเมตรค่ะท่านประธานเส้นทางนี้อยู่ในความรับผิดชอบของทางหลวงชนบทหนองบัวลำพู นะคะดังนั้นขอฝากท่านประธานผ่านไปยังทางหลวงทางหลวงชนบทหนองบัวลำพูพอดีเลยค่ะท่านประธานท่านประธานอยู่หนองบัวลำพูได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณนะคะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้สัญจรไปมาได้สะดวกด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ